สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer ที วี นะคะ พบกับเราออน วันนี้เราอยู่กันในเกม Crimson Heart นะคะ เดี๋ยวเราจะไปลุยดันเจียนหาของกันดีกว่านะคะ เกมนี้นี่มีดันเจียนให้เราเลือกลงมากมายหลากหลายดันเจียนนะคะ นี่เพื่อนๆ เอามาดูกันได้ วันนี้เราจะมาลุยดันเจียนบททดสอบผู้กล้ากัน บททดสอบผู้กล้าเนี่ยจะมีให้เราเลือกลงได้ สาม ระดับด้วยกันนะคะ ระดับทั่วไปซึ่งตอนนี้เราสามารถเข้าไปต่อสู้ได้นะคะ แล้วก็ระดับ Elite ซึ่งเราจะต้องมีค่าพลังให้สูงถึง หนึ่งร้อย แต้มก่อนนะคะ แล้วก็อีกโหมดนึงก็คือโหมดฝันร้าย ซึ่งจะต้องค่าพลัง หนึ่งล้านแปดแสน นะคะ วันนี้เราลงโหมดทั่วไปกันเลย สำหรับบททดสอบผู้กล้านี่ถ้าเกิดเราเคยเคลียร์ไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ เขาจะทำการผ่านด่านให้เรา ห้า ด่านแรกเลยนะคะ ไป วันนี้เราก็ไปลุยด่านที่หกกันต่อนะคะ สำหรับดันเจียนนี้นะคะ เราสามารถหาเพื่อนเข้ามาช่วยรบได้หนึ่งคน เดี๋ยวเราจะจ้างเพื่อน จ้างฮีโร่ของเพื่อนมาสักคนนะคะ จะได้มาช่วยเราต่อสู้จะได้เคลียร์ด่านได้ไวๆนะคะ มาเลย ตัวนี้เรายังไม่มีพอดีเนี่ย ตัวเนี้ย เราจะให้นี่จีจี้ออก ให้ซับเราลงแทน
敵がいくら凶悪でも
มา
私たちは引かない。
เลย เดี๋ยวไปจัดบัฟสักนิดนึง มีบัฟอะไรที่เราจะเลือกใช้ได้อีกบ้างไหมนะ นี่น่าจะโอเคแล้วนะคะเพื่อนๆ โอเค ไป ตัวตีเหรอ ตัวนี้ไม่ค่อยได้ตีอ่ะ แล้วฮิวก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาลงแค่สามตัวก็ได้ ไปกันเลย จะได้เคลียร์ได้ไวนิดนึงเพราะว่า
勝利が私を呼んでいますね。
突破させていただく。
สำหรับขั้นต้นเนี่ย
ちょっと痛いですよ。
เออ เลเวลของตัวศัตรูนะคะฝ่ายศัตรูเนี่ยจะมีเลเวลแค่
戦えるやつがいないわ。
สี่สิบ เท่านั้นเอง แล้วก็ถ้าเกิดเราเลเวลแบบว่าฮีโร่ของฝั่งเราอะเลเวลค่าพลังน้อยนะคะ ยังไม่ได้อัพดาวอะไรมาเยอะเนี่ย ก็เอาตัวตัวไม่มีแล้วเหรอ <laughs> ไม่เป็นไรเราลุยสองก็ได้ ลุยเลย
勝利が私を呼んでいますね。
อ๋อ จ้างได้ได้แค่แบบว่าทีละคนใช่ป่ะ
踊りなさい。裁きの鉄槌を。ちょっと痛いですよ。涼しくしてあげます。
ไม่เป็นไรเรามาอย่างหนามากละ
ああ、勝てなかったわ。
ถ้าระดับเลเวลร้อยนี่ก็โอเคนะคะ เพื่อนๆเคลียร์เคลียร์ด่านต้นๆนี่ได้ง่ายมาก แต่ถ้าเกิดเรามาลุยครั้งแรกเนี่ย น่าจะหาตัวฮิลมาสักตัวหนึ่ง แล้วก็ฮีโร่ของเราเนี่ยตัวไหนที่ตายไปแล้วอ่ะ
今日は誰がついてないでしょうか。
เราไม่สามารถจะเอาออกรบได้
踊りなさい。君は弱すぎる。
踊りなさい。
ก็จะเป็นขั้นต้นนี่แหละ
食らいなさい。
สำหรับของรางวัลที่เราจะได้จากบททดสอบผู้กล้านะคะเพื่อนๆ หลักๆเลยก็คือเหรียญทองนั่นเอง
勝利の喜びは瞬時に終わる。
ถ้าใครเหรียญทองกำลังขาดเงินกำลังขาดมือนี่นะคะ อย่าลืมเข้ามาลุยด่านผู้กล้านี่กัน
勝利が私を呼んでいますね。
ちょっと痛いですよ。
君は弱すぎる。
โอ้ย
ちょっと痛いですよ。
食らいなさい。
พรึบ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 เคลียร์จ้า
勝てなかったわ。
อย่างรวดเร็วนะคะเพื่อนๆ
戦えるやつがいないわ。
มีหีบสมบัติด้วย จะได้ตั๋วเงินรางวัล อันนี้เราเอาไป refresh ตรงนี้ได้ ที่เราจะส่งฮีโร่ของเราไปทำงานนะคะ หาสมบัติ ในส่วนของตรงนั้นน่ะจะได้ชิ้นส่วนฮีโร่เพิ่มเติมมา
勝利が私を呼んでいますね。
เอาไว้มาอัพฮีโร่กันต่อได้
踊りなさい。裁きの鉄槌を。
ちょっと痛いですよ。
涼しくしてあげます。
เรียบร้อย
勝てなかったわ。
Firefly เจอกับ Firefly เคลียร์ได้อย่างรวดเร็วมาก โอเค ต่อไป พลังฝ่ายนู้นนี่แค่ หกหมื่นหกพัน เท่านั้นเอง
勝利が私を呼んでいますね。踊りなさい。
ลุยกันไปเลย
裁きの鉄槌を。
ちょっと痛いですよ。
生意気なやつ、退け。
เดี๋ยวเราต้องเล่นไปสักพักหนึ่ง เดี๋ยวต้องพยายามอัพทีมเราให้ขึ้นไปถึงระดับนี้ให้ได้เลย ให้ให้แต้มพลังอะถึงร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะได้
勝利が私を呼んでいますね。
ลุยด่านถัดไปนะคะ ระดับกลาง
ちょっと痛いですよ。
裁きの鉄槌を。
刺激を
จะได้ได้ได้
倒れる
与えてください。
เหรียญทองเอามาใช้กันเพิ่มมากขึ้น
わけには。食らいなさい。
นี่แน่ ติดแช่แข็งด้วยทำอะไรเราไม่ได้แล้ว
生意気なやつ、退け。
痛い。
เรียบร้อย
戦えるやつがいないわ。
บททดสอบผู้กล้าของเราเหลือสามด่านสุดท้ายแล้วตอนนี้ ได้ตั๋วอัญเชิญขั้นสูงมาด้วย หนึ่งใบ
勝利が私を呼んでいますね。踊りなさい。裁きの鉄槌を。
ลุยเลย
こんなのはどうかしら。
倒れるわけには。
โอ้ ไม่จบในเทิร์นเดียวนะ
食らいなさい。
อีกนิดนึงเท่านั้นนะคะ
生意気なやつ、
ฉับ
退け。
เรียบร้อย
痛い。
เคลียร์เรียบร้อย เหลืออีกสองด่าน ด่านที่สิบสี่แล้ว
今日は誰がついてないでしょうか。
踊りなさい。
ฟึบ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 
君は弱すぎる。
刺激を与えてください。
倒れるわけには。
เอ้ย
涼しくしてあげます。
ร่วงไปไหมอีกนิดนึงเอ้า
それが君の実力か？
ช่วยปิดที เรียบร้อย
勝利の喜びは瞬時に終わる。
ด่านสุดท้ายแล้วนะคะ โอ้ได้เงินมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ด่านสุดท้ายนี่ได้เหรียญทองตั้ง ห้าหมื่นแปดพัน แน่
勝利が私を呼んでいますね。
ศัตรูของฝั่งนู้นก็จะมีหลากหลายธาตุปนๆกัน
ちょっと痛いですね。
君は弱すぎる。
มา
こんなのはどうかしら。
倒れるわけには。
ไม่ต้องจัดทีมเน้นแบบว่าธาตุอะไร
涼しくしてあげます。
เน้นตัวที่โจมตีแรงๆปิดเร็วๆนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเดี๋ยวเราไป
それが君の実力か？
ด่านอีกระดับหนึ่งเนี่ย น่าจะต้องมีตัวฮิล ติดทีมเอาไว้
勝利の喜びは瞬時に終わる。
เพราะว่าด่านนั้นนะค่าพลังค่อนข้างสูง อันนี้มันยังง่ายๆหน่อยก็มาเป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนๆนะคะ อันนี้ก็คร่าวๆนะคะสำหรับการลุยดันเจี้ยนบททดสอบผู้กล้านะคะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังหาเหรียญทองนะคะ มาอัพฮีโร่นะคะ ก็เข้ามาลุยด่านนี้ได้ เขาจะรีเซ็ตทุกวันนะคะ เคลียร์เรียบร้อยแล้ว โอ้โห ควันขโมงโฉงเฉงเลย ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้รบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย